ครับจากโจทย์นะครับ น้องออย <coughs> ไปรวมไฟล์ใน เป๊ปนะครับ แล้วก็ พอเอามาเข้า Tableau Desktop เนี่ย วันที่มันเบิ้ลขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นปี สามพัน กว่านะครับ ผมก็ได้ถามไปว่า <coughs> ในเป๊ปเนี่ยไปทำอะไร น้องก็บอกว่าเอาไว้รวมไฟล์อย่างเดียวนะครับเอาไว้ union ไฟล์อย่างเดียว ซึ่งจริงๆใน Tableau Desktop เนี่ยก็สามารถรวมไฟล์ได้นะครับ แถบขวานี่เป็นไฟล์ตั้งต้นนะครับ ที่จะรวม ไฟล์นะครับ ที่จะรวมเข้ามาด้วยกัน เพราะว่าทำงานเป็นสครนะครับ ต้องรวมไฟล์ของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิปไม่ตัดไม่ต่อนะครับ ก็จะยาวๆหน่อย แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเอาไฟล์เนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันก่อนนะครับ แต่จริงๆ จริงๆมันไม่ต้องอยู่ก็ได้นะ ถ้าเป็น Excel อะนะครับ เออแต่ว่า Excel รู้สึกเหมือนจะต้อง เป็น CSV นะ ถึงจะรวมได้ คือต้องอยู่ในชีตเดียวกันก่อนอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองขอทำดูก่อนนะ แบบไม่รวม อ่าแบบแบบ คือ Excel ต้องอยู่ในชีตเดียวกัน แต่ถ้าเป็น CSV ไม่ต้องอยู่นะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามัน union กันได้ไหม new union remove ออกได้ไหม อ่ะผมขอลอง new union ไปดู อ๋อ union ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณสมบัติมันเป็นไฟล์ Excel เนี่ย มันจะดูชีตในนั้นเท่านั้นที่จะมา union กันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะแปลงก่อนเป็น เป็น CSV นะครับ อ่า เดี๋ยว ลองแปลงเป็น CSV ดูนะครับ ขอเซฟเป็น CSV ดู โอ้ย ข้อมูลส่วนบุคคล โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแปลงเป็น CSV นะ ขอพอดคลิปก่อน เอาแปลงสคริปต์หนึ่งดูก่อนนะฮะ ของผมจะใช้วิธีอย่างนี้ บันทึกเป็นนะครับ แล้วก็ เลือกว่าให้มันเป็น CSV นะครับ บันทึกเป็น CSV ได้ไหม อ่ะ รูปแบบไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมเลือกว่าเป็น CSV อ่ะเดี๋ยวทำอย่างนี้ทุกๆไฟล์นะครับ โอเค อ่ะผมก็บันทึกนะครับ พอผมบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตว่าจะมีไฟล์ CSV นะครับ ตามที่เราทำมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามีสมมุติว่ามีจังหวัด ซี เอช เนี่ย ปี หกเจ็ด เพิ่มขึ้นมาก็เราก็ union ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค เปิดตัวโปรเจกต์ Tableau ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ ทำการลาก P J เนี่ยเข้ามาก่อนนะครับ ไอตัว Excel นะครับ Type Excel ผม remove ไปนะ เมื่อกี้มันมีอันเดียวมัน remove ไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีสอง data source มัน remove ได้ อ่า เมื่อเรา พี เจ นะครับ พี เจ น่าจะพิจิตรเนาะ เมื่อเรา พี เจ เนี่ยเข้ามาที่ไฟล์แล้วนะครับ เรา พี เจ พี เจ เข้ามาแล้ว จะเห็นว่าในโฟลเดอร์เดียวกันเนี่ย มันจะโชว์ทั้งหมดเลยว่าในโฟลเดอร์นี้มีอะไรบ้างนะครับ ตอบคำถามน้องออยก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีอ่า พี เจ ปี หกเจ็ด มาเราก็มาบวกเพิ่มตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่าแล้ววิธี union ทำไงนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ตัวสามเหลี่ยมนี้ แล้วก็ไปที่ union มีไหม convert to union ดูดิ ได้ปะอ่าได้ จากก้อน data source เพียวๆเนี่ย มันจะแปลงตัวเองเป็น union นะครับ ซึ่งให้เราสามารถที่จะดึงข้อมูลตัวนี้มา union มาต่อกันได้นะครับ ตรงนี้เราก็กดอ่ะกดเพื่อวิวข้อมูลดูก่อนนะว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องตามที่เราต้องการไหมหัวตารางอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ต่อเลยครับ อ๋ออีกนิดนึงนะ ลืมไปเมื่อกี้ลืมไปก็คือ ข้อมูลที่เราจะ union กันได้เนี่ย หัวตารางเนี่ยก็ต้องตรงกันนะครับ ถ้าเราดึงมาจากระบบเดียวกันเนี่ยก็มันก็จะตรงกันนะครับ อ่า union ได้เลยนะครับ พอ union เสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยจริงๆเฟอร์พัทเขาส่วนกลาง Export ได้หมดแล้วนะ โอเค แล้วก็กดโอเคครับ อ่า พอกดโอเคแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปหน้าชีตนะครับ เพื่อไปดูยอดรวมก่อน ยอดรวมมีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวไปดูนะว่าจังหวัดเนี่ย มีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ เอ้ยโปรอ่าจังหวัด จังหวัดเทคอะเทคอ่า province text มีไหม as province text at อืม probe แล้วกัน P R O อ่าอ่า hospital name แล้วกัน อ่าพบแอลกอฮอล์พบ name patient protect protect อ่ะเอา protect แล้วกัน ก็จะได้จังหวัด อันนี้น่าจะจังหวัดที่อยู่ของผู้ป่วยนะ ไม่เอา โรงพยาบาลแล้วกันครับ อ๋อ hope พบ name อ่ะ hope พบ name ก็ได้ เอ๊ะ มันมีสี่จังหวัดไม่ใช่เหรอ ทำไมมันอันนี้วะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วผมก็ลากเขาเนี่ยเข้ามา ก็จะเห็นแล้วว่าข้อมูลในแต่ละก้อนมีเท่าไหร่นะครับ ขอย้อนไปนิดนึงว่า อ่า อ่า อันนี้คือเราสามารถ edit union ได้นะ edit พี เจ อ๋อ พี เจ เราเอามาซ้ำกัน โถเอ้ย มันก็จะต้องเป็น พี เจ พี เค K P ซี เอส อ๋อ ซี เอส ขาดไปนะครับ เมื่อกี้นี้ นะ ซี เอช ขาดไป มาดูนะแล้วก็จะมีอันนี้ครับว่านครสวรรค์เป็นจำนวนเท่านี้นะครับ ยอดมันโดดเนี่ยผมไม่รู้ว่าโดดจริงเปล่าเนาะ กับด้าน เออไม่รู้ว่าโดดจริงเปล่า ยังไงก็เดี๋ยวไปลองดูใน Data Source ดูแล้วกันแต่ว่าจะบอกว่าอันนี้อันนี้ก็คือวิธี Union นะครับ ถ้าเป็น Excel นะวิธีถ้าเป็น Excel ต้องอยู่ในชีตอยู่ในไฟล์เดียวกันแต่คนละชีตนะครับดังนั้นเนี่ยแปลงให้เป็น CSV ดีกว่าง่ายกว่านะครับ แล้วก็ อ๋อเฟอร์พัทมีอัปเดตแล้วนะครับสลจสามารถ Export ทุกตัวแปรใน จังหวัดที่ตัวเองดูแลอยู่สคลนะครับสคลสสคลและสสจนะครับสามารถ Export ทุกตัวแปรได้ แล้วนะครับโอเคอันนี้ก็เท่านี้แล้วละกัน